9ของเช้านี้นะครับ ทางช่อง 3พบกับพระเอกศรรามเอกน้ำเพชรและศิลปินในทีมงานอีกส่วนหนึ่งครับ
ตอน ร้องกลอน กราบ ท่าน เจ้าภาพเสีย ก่อน ขอให้ มีสุข สโมสร ดังคำอวยพร แม่พ่อ ทั้งคุณวิลาศผู้จัดหา ทั้งคุณบุงา วันสีสุข ที่โศกมาลายคลายทุกข์ ให้มีแต่สุข เถิดน้อง เจ้ามินทรา มี โชคเป็นลูกของโลกนารายณ์ มินทราเกิดมา เป็นชาย เหมือนต้นไม้ แตกช่อ แต่เรื่องจริง เกิดจากพ่อมนรัก แม่ดวงแก้ว มีตาจำเนียน นำแนว จึงเกิดเทว เกิดนอ แต่ว่ามีพ่อ ยังท้อแท้ ไม่รู้ว่าแม่ เป็นใคร แม่ฉันอยู่ ที่ไหน แม่เป็นใคร กันหนอ มีแต่แม่แม่แฟนลิเก ที่ทุ่มเท เอาใจ แม่ชื่นชอบ มอบมาลัย ให้กับหลาน ชาย รูปหล่อ มีแม่ ดีดี มีพี่ งามคอยรักสอนราม ก็พอ ข้าพเจ้ามินทรา สายเลือดของเสด็จพ่อโลกนารายณ์แห่งไทยใต้ นับตั้งแต่ได้ลืมตาอ้าปากมองดูโลก ข้าพเจ้ามินทรานั้น มีพยพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ขาดเพียงสิ่งเดียว นั่นคือความอบอุ่น จากอกผู้เป็นแม่ ข้าพเจ้าไม่เคยรู้ ว่าเสด็จแม่ ต้องมาสิ้นบุญด้วยเพราะเหตุใดกัน จะถามพี่เลี้ยงทั้งสองคน ก็ไม่สามารถ ที่จะเล่าให้ข้าพเจ้าฟังได้ ไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยสักอย่าง ข้าพเจ้ามินทรา ก็ได้เฝ้าแต่คิด ว่าเราอยากจะรู้นะ สักครั้งหนึ่งในชีวิตหากแม้ว่าเราได้รับความอบอุ่นจากอกผู้เป็นแม่จะเป็นอย่างไรบ้าง เสด็จพ่อถวายบังคมไหมล่ะคะ
เจริญสุขเถอะลูก นั่งบนอะไรอยู่คนเดียวนะลูก
ขอเดชะ ราชครู
คนละนิดหนึ่งนะครับ
ขอบคุณมากครับ